สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วอยู่กับช่อง ซอ แดนเซอร์ ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับ ป๊าดฝุ่นหน้าเวทีแม่มื้อนี้ เพิ่งตื่นครับพี่น้อง ตามหาเต้นท์เหลืองก่อนพี่น้อง พาดแม่
แม่จะกางเต้นอยู่ไสแม่
หาเดี๋ยวข้อยมากางไว้อั่น
จะมากางตอนใด
ข้อยลงมาข้อยกางไว้แล้วเนาะ เต้นท์เหลืองอยู่ไสน้อ อยู่ไสน้อ อยู่ไสเอ่ย <coughs> เอ้า เอาอันนี้ไว้ก่อนจักคราวพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อครับ จะเอาหมอนกับสาดไว้ก่อน อึ๊บ ไปตามหาเต้นท์เหลืองกันต่อ กางไสน้อบัดนี้
เขาอาบข้างนอกก็ได้ เขาอาบข้างนอกก็ได้
<coughs> อ้อเดี๋ยวเห็นเจ้าของผู้กางเต็นท์แล้ว กางใส่มื้อนี้ กางแล้วบ่
มานั่งกลางอยู่
ทันละกางติ
ยัง
โอ้โอ้นั่นเด้
น้องสิลงจั่งใด
เอ้าคือบ่ขึ้นไปกางข้างเทิง นี่เด้หลังรถหลังนั่นเด้ นั่น นั่นข้างเต็นท์เขียวน่ะ
แอนซึ่งงอตอนจนนู่นน่ะแม่
ต่อไปพี่จะได้เมารถใจเอา
เจอแล้วพี่น้อง
ใจออกใจออกรั่ว
อันใดพี่แอน บ่ร้อนมื้อนี้อากาศครึ้มคัก ครึ้มหนาวเด้อนี่ส่องเบิ่ง <coughs> กำลังสิกางพี่น้องเต็นท์เหลืองเรา มันสิบ่สุดสังกะสีติ
โยมน้ำแข็งกันไหม นี่มาเอายังมาเอายังมา ตัวแม่ได้เจ้าภาพอ่ะ
สิออกไสน้อบัดนี้ เอาลงมานี่สิบ่ดีกว่าตินี่ นี่เอาลงมานี่สิบ่ดีกว่าติ แม่นนี่ ของอะไรเนี่ย ของสายไฟ โอเคมาเลย เต้นมาน่ะมันใจกลางคนบ่มีทางออก
ว่าตรงนี้นั่งไม่ได้
อืม
นี่นี่มานี่ก่อน เด่นว่านี้พ่อกลางเลยรถรอเขาอยู่นี่เนี่ย
เอารถที่เขาเวิร์ดดู
นี่มานี่พูดมานี่ นี่ ถ้ารถตู้เข้าจังอันหยาบ
เรามากลางอย่างนี้เลยบ่ได้ดิ
แม่น
ตันทางเก่าทางออกเก่า
ก็ใส่กระทารถตู้เข้าก็ค่อยไปกลางนั่น ค่อยไปกลางข้างข้างหลังแล้วนะ
มันมีทางขอทางอยู่ทาง
เดี๋ยวเบิ่ง นางเต้นฟังใด เอาพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอลำลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ